แอปได้หลายคนเลย บางคนนั่ง คนที่ไหนแปด มีถอนอายุได้4-5 ปี
แม่พระธรณี แม่พระคงคา แม่พระเพลิง แม่พระพาย แม่พระโพธิ์ศพ ยังปู
โชคดีของเขาเนี่ยเขาไม่ได้ยุทำงาน
แล้ว มาช่วยลูก
เป็นคลิปอะ
ภูตัง
หาจังหวะใช่ไหม
เห็นทุกคน
มันบอกก็ไม่สูง จะสูงไหม อารมณ์เสียเลยเหรอ
มาก เสีย
ไปไหน
มันแดดทุกอันแล้วลูกได้
ยืนร่มไม่ดีกว่า
ไหนก็ อ่ะบิดไปนิดนึง
ซ้อนไหนนะครับ ซ้อนไหนไปไหนนะครับ
ดูโดนบังนิดนึงโผล่
ว่าเก็บไม่หมดเลย
ไปกันก่อน
ส่ง
เอวแล้วจับกระโปรงนิดนึง
เห็น
จ้า
ก็ เล่นเป็นปาละนังนะคะ เป็นผู้พิทักษ์รักษากุญแจค่ะ <laughs> ค่ะก็เรื่องนี้ก็จะได้แบบว่า เป็นเทพอะเหมือนแบบ
อืม
คอยปกปักรักษาแล้วก็มาช่วยพี่นิวแล้วก็พี่ขวัญค่ะ เท่าที่ทราบจำได้ก็เท่านี้
ประมาณนี้เป็น
<laughs> ค่ะ
เป็นพีเรียดใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะเป็นเขาคือเขาพยายามทำให้เป็นแบบว่าปัจจุบันนะคะ
เป็นอะไรนะ เป็นแบบ
แล้วก็เรื่องนี้เล่นคู่กับพี่เหมค่ะ
ดู ดูเหมือน
พี่เหมพี่เหมสองสาม
นะ เอาซอนก่อนเลย
อ่ะหนึ่งสองสามค่ะ
อ่ะ
ก็ในบทรับบทเป็นปาละนางนะคะ อายุ 22-26 ปีค่ะ เป็นหลานเจ้าสมุทรที่โลกสมุทรส่งมาช่วยเหลือนัชชากับเอกภพเพื่อป้องกันกุญแจคุกนิลการค่ะ
อืม ครับผมก็
คือเล่นคู่กันใช่ไหม
ครับผม
ใช่
ชื่อราเชนครับอายุ24 ถึง 26 ปีนะครับเป็น ทหารเอกของพญามัจจุราชซึ่งเป็นคนที่เก่งมากแล้วก็ มีความสามารถในการต่อสู้สูงแล้วก็เขาเลยส่งมาช่วยพระเอกนางเอกเหมือนกัน
ค่ะ
เป็นคู่กับซอน
มันดูแบบว่า
จะมาด้วยกัน
ดูเหมือนแบบ มีพีเรียดนิดนึงแต่ว่ามันเป็นแบบปัจจุบัน
ฮะ
ใช่ค่ะ
คิดว่ามันจะกลมกลืนกันไหมหรืออะไร
ก็เราไปอยู่ในโลกมนุษย์นะพูดถึงเนาะ
ใช่เป็นเทพ
เอาเราเป็นเทพเหรอ
ที่เป็นเทพที่ลงมาอยู่ในโลก
ใช่
มนุษย์
เพื่อที่จะมาช่วยกันปกป้อง
ถ่ายพี่น้องไง
แต่บูกระจายค่ะพี่
ใช่ครับ
บูค่ะ ยังไม่ทราบเลย
ถ่ายน้อง
ใช่ไหมติ๊ก
ไป
<laughs> คนละเรื่อง
คนละเรื่อง บ้าเหรอ
<laughs> ค่ะ
คุยกันใหญ่แล้วอ่ะ
ฮะ
คิดว่า บทที่รับมันยากจากบทก่อน
คือหนูสำหรับหนูยากนะคะ เพราะว่าหนูไม่เคยบู๊เลยอ่ะก็ยากเหมือนกันค่ะ ก็คง ต้องยังไม่ทราบยังไงค่ะ แต่ว่าก็อาจจะปรึกษาพี่ๆแล้วเดี๋ยวให้พี่ๆเขาช่วยดู เพราะว่าพี่เขาเก่งบูมาก ใช่ไหมพี่
รู้ได้ไง อ๋อโอเคครับผมก็พอได้ครับ
ค่ะ
ต้องสอนน้องใช่ไหม
เดี๋ยวผมจะคอยดูแลน้องให้
มันจะสอนยาก
ไอ้ยะ
ว่าแบบ
อย่างนี้จะสอนยากไหม
ยังไงอะไรเงี้ย
ไม่ยากเหรอ
ไม่ยากหรอกครับซนขนาดนี้
โอ้โห แต่ก็โอเคค่ะ
จะเริ่มจากอะไรก่อน
ก็ มันไม่รู้หนูก็ไม่ทราบ แต่ว่าเขาแต่เท่าที่ทราบมาก็คือต้องมีบูอะค่ะ
นิดๆหน่อย
ก็เต็มที่ค่ะละครบูเรื่องแรกก็โอเคค่ะพี่
ปีนต้นไม้รอ
หืม
<laughs> ไม่เกี่ยวใช่ไหม นี่มันจะมีแบบใส่กระโปรงใส่อะไรไหม
ยังไม่ทราบเลยค่ะ นี่คือชุดที่ใส่มา <laughs> แต่ยัง
อ๋อใส่มาชุดนี้
ๆฮะ
ฟิตติ้งยังไม่ได้ฟิตค่ะเดี๋ยวก็จะทราบเอาเป็น
ชุด character ก็เป็นธรรมดา
ยังน่าจะเป็นปกตินะพี่เนาะปกติ
ผมได้ยินคร่าวๆว่าผมจะใส่สูท แต่ไม่รู้ว่าน้องต้องใส่อะไร
แล้วชุดที่แบบว่าเป็นตอนที่แบบเป็นเทพลงมาช่วยนี่คือชุดมันจะเป็นยังไง
หนูน่าจะปกติ
ก็ไม่สามารถเดาได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า
ยังไม่ทราบเลยค่ะเดี๋ยวถ้าเกิดทราบแล้วเดี๋ยวบอกพี่
คิดว่าน่าจะมีสายอะไรพาดอะไรนั่งสมาธิอะไร ใช่ เพราะว่าฉากแรกเปิดมาผมจำได้ว่าปาระนังจะเข้ามาแล้วผมก็ลืมตาแบบบอกว่าข้าชื่อราเชน
จริงเหรอ
ใช่
ถ้าหนูพูดอะไร
ไม่รู้ท่านพี่ท่านพี่อะไรกันไม่ได้มั่ว
<laughs> จริงเหรอพูดท่านพี่จริงเหรอ
ไม่ใช่มั่ว
เฮ้ยมันย้อนมากเลยนะพูดถึงแล้ว
มันดูแบบเหมือนจะเป็นหนัง
ครับ
แล้วพยาคาอะไรบ้าง
ไม่ ไม่ใช่ม้า
พยาคาอย่างเงี้ยเหรอ
มันดูครึ่งแบบจักรวงศ์
น่าจะ
ไม่นะผมว่ามันปัจจุบันมากเลยเพราะว่าเขาจะเล่าเรื่องถึงเกี่ยวกับการที่เป็นเทพมาแต่ว่าเขาจะไม่ได้ปูทางเทพมากนักก็จะมาปูทางเนื้อเรื่องทางบนโลกมากกว่าครับใช่ครับเพราะว่าทุกคนจะถูกส่งลงมาเพื่อกลายให้ทำตัวแฝงกับมนุษย์เพื่อที่จะ
มันจะเอามือแปะเอาไว้เออ คู่กันไหมคะ
โอเค
เออโอเค
เออ
การก้มหน้านิดนึงค่ะ รูปนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับกล้องนี้นะครับผม ครับ นี่นะครับผมครับ นะจ๊ะ ครับ
ตอนนี้ค่ะ
แต่ก็เป็นอะไรเป็นการร่วมงานกันมากกว่าค่ะเขาก็เลยแบบว่าเข้าใจว่าเออพี่ๆเขาอยากให้สนิทกันอีกอย่างหนึ่งหนูอะแบบไปอยู่ในกองอะไรเงี้ยหนูจะเป็นน้องนะคะเขาก็จะแบบเออเหมือนเอ็นดูอะไรเงี้ยหนูชอบทำอะไรตลกตลกเปิ่นๆอย่างเงี้ยเขาก็จะชอบรู้จุดอ่อนแล้วว่าเฮ้ยเราชอบฮาอย่างเงี้ยจะชอบอำมากกว่า
แล้วเราเคยปรึกษากันเรื่องนี้
ไม่เคยค่ะเพราะไม่มีอะไรให้ปรึกษา
แล้วคิดอ่ะในความคิดเห็นแล้วกัน
<laughs> ค่ะ
คิดว่าผู้หญิงส่วนใหญ่เวลาจับกลุ่มเมาส์กันเรื่องผู้ชายคิดว่าเขาจะเมากัน
ไม่นี้ก็ไม่ทราบนะคะ ก็ไม่ทราบว่ะพี่ ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าหนูก็ไม่เคย
การแต่งตัวไหมหรือว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่เขาจะ
เอาถามมามุมมองเรา
เอาอย่างนี้แล้วกันที่เขารวมกลุ่มกันที่เข้าที่หนูรู้เนี่ยเขาก็จะแบบว่าไปช้อปปิ้งที่ไหนเสื้อผ้าแบรนด์อะไรอะไรอย่างนี้แต่ว่าหนูก็เท่าที่รู้นะแต่ว่าเรื่องผู้ชายไม่รู้
แต่ไม่รู้เรื่อง คิดว่าเขาจะปรึกษากันเรื่องแบบ
ออกแนวแบบว่าใช่มีผมกระจายค่ะพี่ก็เป็นละครบู๊เรื่องแรกค่ะแล้วก็เป็นการร่วมงานกับค่ายกันตนาเรื่องแรกเหมือนกันค่ะ ชอบนะคะก็อยากแบบเผื่อจะผอมกว่านี้ <laughs> แต่คือแบบก็น่าจะสนุกนะคะเพราะว่าไม่เคยเล่นละครบู๊เลยค่ะก็อยากจะดูเพราะว่าเขาบอกว่าคนที่บู๊เป็นเนี่ยเท่โอ้ยก็อยากจะแบบว่าสาวมั่นเท่ๆอะไรอย่างนี้ค่ะ
ต้องไปเรียนเพิ่ม
ก็คงต้องเรียนค่ะ ยังไม่ได้เรียนเลยค่ะแต่ว่าก็อยากจะให้แบบว่าออกมายังอยู่ค่ะก็คือเป็นบ้านคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ขายเพราะว่ามันก็อยู่นานตั้งแต่หนูเด็กๆเลยค่ะก็คือยังเอาไว้ค่ะแต่ว่าบ้านหลังนี้ก็คือเป็นเหมือนบ้านของหนูแล้วก็ที่สร้างให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็อยู่กันทั้งครอบครัว ก็จะต่อเติมเพิ่มค่ะต่อเติมแนวบอกว่า เรียกอะไรอะแนวฉาบดิบอายะ <laughs> ก็จะเป็นแบบว่าจะดูแบบแนว art art นะคะเพราะชอบแบบส่วนตัวเป็นคนชอบแบบอะไร art art อย่างเงี้ย ทำห้องเพิ่มแล้วก็แบบ น้ำตกอะไรเดี๋ยวลองดูค่ะกำลังดูแบบ ดูอยู่ค่ะว่าเออยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าจะมีสวนมีอะไร
ใช่ค่ะก็ไปเลือกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงนี้กำลังแบบว่าสนุกกับการแต่งบ้านค่ะก็ไปดูต้นไม้จะเอาต้นอะไรมาปลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ้าวโทรศัพท์เจ๊งแล้วอ่ะ บิวบิว
โทรศัพท์เจ๋ง
ถ่ายเติ้ลก่อนก็ได้ครับ
ถ่ายเล่นเขาไม่ได้ถ่ายเล่นเขาจริง
อ๋อเขาถ่ายจริงใช่ไหมเอาเรา
ตายนักข่าวตาย
เอ้ยถ่ายอยู่ล้มไงอ่ะ นี่อ่ะ จะต้องมีปืนกับเขาได้บอกว่าใน
สวัสดีครับนิวกลับก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่สัญชัยมาเลยค่ะ
ยกกลับนิดนึง ทีนึงทีนึง อะไรนะ ตีลังกาเลยเหรอ
มีแวว
โอเค
ทีนึงชุดนึงนี้ป่ะ
ไปครับ
เอา